ทองอิน นางสาวอนุสราโอมณี นางสาวอรนุชสารบัน นางสาวอนาเทพสุวรรณ นางสาวฮัสนาบูสู นางสาวกชกรลุ่งอาราม นางสาวกัญจนาดำเนียม นางสาวโยสิตาอิด และนางสาวพลอยนภัสปดุกา
รายชื่อผู้สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปีการศึกษา 2565 สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ นางสาวกันนิกาเรืองสว่าง นายกิติสองเมือง นางสาวเกษรินชาญน้ำ นางสาวซันวาอู้หลีจู้ นางสาวณัฐธิชาโดดดี นางสาวณัฐิการสะหยัง นายณัฐศักดิ์จันมาก นายธนากรปลอดเหล็ก นายทว นางสาวณัสริดาอุสมา นางสาวปราชิการเรืองสว่าง นางสาวพรพิมลไพพงศ์ นางสาวพิดดาวเล่งเจ๊ นางสาวสุภานันท์นาคสัน นางสาวหทัยการองศารา นายไอมานหวันสู นางสาวอารยาท่าชมวง นายกิตติพงษ์เต้ส้วน นางสาวปวีณา ถิ่นสตูล นางสาวปาริฉัตร หลงสมัน นางริดอนราเหม นางสาวนุจมานาหู นางธนิดาศรีงาม นางสาวณัฐยาแจ้งใจ นางสาวนาริศราเอียดเกิด นางสาวเพลดาชม นายวิทยวัฒน์ปอ และนายวีรพงษ์สมัย
วิชาชีพ ปีการศึกษา 2565 สาขาวิชาการท่องเที่ยว นางสาวปวิสราตรีมี นางสาวกัญญารัตน์คงทิพย์ นางสาวจิรธิดาติ่งหะ นางสาวสากินะตาเอ็น นางสาวณัฐกมลหวัง นางสาวปานระพีเจริญพัก นางสาวรัตนามาริกัน นายสุทธิพัฒน์หลีหาด นางสาวสุภาวดีวังคีรี นางสาวสุรยานุ้ยเด่น นางสาวอัมธิดาหนึ่ง นางสาวนิชพัฒน์โพธิรัตน์ นางสาวปวีณาบุษนุง นางสาวศิริการสำเร นายอภิรักษ์อิ่มแย้ม นางสาวอุไรวรรณแซ่จู้ นางสาวเพชรนะ
รายชื่อผู้สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปีการศึกษา 2565 สาขาวิชาช่างยนต์ นายกิตติศักดิ์ เพชรบูรณ์ นายชัยวัฒน์ วิจิตรโสภา นายชาฟีน เหมรา นายธนวัฒน์ ชูดวงแก้ว นายธนาวุฒิ แซ่ นายนนทวิทย์ เพิ่มเดช นายนนทพัฒน์ คำศรี นายนันทวัฒน์ ดันนุ่น นายวาวาวี ลายา นายฟาลิด นุ้ยเด่น ดีน คำสวน นายมูฮัมหมัด ชาฟิก อารารักษ์ นายวิทยวัฒน์ นายอรุณ มะสัน นายอับดุลอาซีด ยีมะเล็ก นายออซา นายธีรวิทย์ เพชรย้อย นายอภิรักษ์ จันโคตร และนายอิฟฟัต ชัยรงค์
รายชื่อผู้สำเร็จการศึกษา นายนูรุดดีน หวันเก นายธนายุทธ มาดี และนายพยาบุรีครับ
ศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพปีการศึกษา 2565 สาขาวิชาช่างไฟฟ้า นายณัฐพลวงศ์สัมพันธ์ นายณัฐรินทร์อาดัม นายพงศธรโสธามาศ นายภัทรกรลาเท นายวรเมธชุมศรี นายสุทัศน์เก้าเอี้ยน นายอิฟฟัตราเย็น นายเชษฐวัฒน์เหมณี นายวรวุฒิเบญจาภรณ์ นายอัชรัตน์หมาละงู นายสรันหัวแท้ และนายวิทยวัฒน์มนกล้า
รายชื่อผู้สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ สาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ นางสาวฉัตรดาภรณ์ รักเกิด นายธีรวุฒิ หลงหา นายนนทกร ปานพันธ์ นางสาวปริยากร ลักเต็มสัน นายภูวนัส นายวุฒิกาย มาดหวัง นางสาวสิการ ยุวทวิน นางสาวสกุณา บินนิมัต นายอัธวิทย์ บุตรดำรง นายอับดุลอาซีด มุ้ยคดี นางสาวอานิตา แซะอาหลี นายอบูบักร มุสลิมีน นายอิบนุลลาเตะ นายอิฟฟัต หนูวงศ์ นายฮัสซัน หนูวงศ์ นายนนทวิทย์ โต๊ะหมีน และนายพงษ์พัฒน์ สมหวัง
รายชื่อผู้สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง นางสาวณนิชาเล่าเทียนวงศ์ นางสาวรัตนาพรอุมารี นางสาวสุนิสานาปาเรน นางสาวสุไฮลีสาสว่าง และนางสาวอาวาองสารา
รายชื่อผู้สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปีการศึกษา 2565 สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ นายพอลซานบางโงย นางสาววิไลวรรณชุ่มเขา นางสาวสุพิศราสลามา นางสาวฮัสมะแลตอง นายนนทรีเดนเบน นายอัครพลอัครพิชกุล นายอัสลามซาออละ และนายฮาฟิซเพียรสกุล
รายชื่อผู้สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปีการศึกษา 2565 สาขาวิชาการท่องเที่ยว นางสาวกฤษดา คงทอง นางสาวจินดารัตน์สันเกาะ นางสาวจิรนันท์ติงหวัง นางสาวซานุซีอโนไทย นางสาว ธีรพรคลัง นางสาวพิยดาและโรจน์ นางสาวอันธิกาชัยสิริ
รายชื่อผู้สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปีการศึกษา 2565 สาขาวิชาช่างยนต์ นายทศพร อ่อนขวัญ นายธีรวัฒน์ อาจสะอาด นายณภัทร อินศรีทอง นายพิทักษ์ ต้นหน นายภราดร ยีราเหม นายยุทธนา สุวาลัม นายศรัณยู ทวนทอง นายอาซีซัน จิตหลัง นายอุดมศักดิ์ ลิบัง นายฮาดิด อุสมา นายกิติชัย มินชะ นายอนุชา ดาแลหมัน และนายอาทิตย์ สาเสน
รายชื่อผู้สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปีการศึกษา 2565 สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง นายกิติธรชูแก้ว นายธนาทิพย์สุขลิ่ม นายตุลชัยบนเสน นายวิทยวัฒน์ติ้งดำ นายหัสรินสุขสาม นายอานิตเตปูยู นายอาศีมเจ๊สา นายอูเซนมาสกุล มะหลานสัน นายธนัทโชติมัน นายนัสรัญชยานัย นายประกรณ์บายศรี นายฟาริสสำเล นายฟองซีเด่นดารา นายวรายุทธสุวหลำ นายอภิวัฒน์สุขผอม และนายพลพลฤทธิ์ปุต
รายชื่อผู้สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปีการศึกษา 2565 สาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ นายณัฐพล นกนวล นายประวิทย์ หนอยา นายวรวุฒิ ลิบัง นายสิทธิพร นาคสง่า นางสาวสุทธิดา อัญชนะ นายสุธา ดินเตด นายอนุชัย เดชอรัญ นายอภิรัตน์ นุ้ยคดี นายอิมรอน คงอิน นางสาวเอมิกา มานะสถิตกุล นายมนตรี ยิหมาน และนายอาซาน ลาทับ
นายปิยวัฒน์ สันหลี นายณภัทร หลีหมาด นายสรานุดดีน แม่น้ำ นายเวตู นายวันชนะ ราโอบ นายธนกร ศิ นายอรฝัน หมีนอม นายอาซาน แอหลัง และนายณัฐวัฒน์จิ
ไปศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ